สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางวันอังคารยี่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งจากมกราคมสองห้าหกเก้าจากก่อนสิไปรับชมรับฟังนิเคอิมื้อนี้การสรุปแนวทางวันจันทร์กันก่อนจะยี่สิบหกแนวทางวันที่ยี่สิบหกนิเคอิรอบเช้ากับรอบบ่ายนี่บ่มีหยังเลยจะเช้ากับบ่ายได้เลขชนเด่นโตเดียวกันเบิดเลยจ้ะเจ็ดชนหกชนได้เบิร์เจ็ดเจ็ดกับหกหกเบิร์บ่มาเนาะแต่แนวทางนี่มาแบบว่าตัวเดียวก็คือไหลยาวเลยสำหรับแนวทางนิเคอิของเฮาเช้ากับบ่ายเด่นเจ็ดกับหกวิ่งลู่จะสำหรับผลรอบเช้าสองสี่ห้าล่างสี่สองจะบ่มีหยังเลยจะสี่บนสี่ล่างพลาดไปจะสำหรับรอบเช้าเนาะจับเจ็ดสี่หกสี่เข้ามาสี่ห้าสำหรับรอบบ่ายผลจะบนห้าสองห้าโอ้มามาเลขหามเนาะเบิ้ลบ่มาแต่มาเลขหามห้าสองห้าล่างหกสองจ้าบ่มีหยังเลยจ้ะนี่คือวันที่ยี่สิบหกสำหรับแนวทางของเราถือว่าปังจะรอบบ่ายมาตรงๆจะแต่ว่าเน้นพิษโตหกสองเน้นอยู่รอบเช้าจะรอบบ่ายเน้นหกเก้ากับหกสี่เข้ามาหกสองตรงๆจะเด่นหกรุดหกของเฮามาจ้ะรอบบ่ายกับสองบนสองล่างห้าสองห้าหกสองโอ้รอบเช้าถ้าจับสี่ได้ก็คือปังเนาะบนล่างเด้งบนล่างถ้าจับสองได้ก็ถือว่าเด้งบนล่างเนาะของเฮามีหกหกบ่เด้งจ้ะแต่ว่ามาตรงๆอ่าโอเคจะตามนี้ได้จะสำหรับนิเคอิของเฮาจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอินี่เช้ากับบ่ายถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางนีวีกะถือว่าปังเนาะนีวีนี่ปังกว่านี่ปกติอีกที่ลงให้เนาะนีวีรอบรอบเช้าก็เต็มเต็มเลยทั้งจอทั้งลูดจะสามหกเก้าหกจ้ะสำหรับรอบบ่ายจะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดไปออกนีวีเนาะอ่าไปตามนีวีกับปังด้วยจ้าตามรุ่นกันต่อจ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้จ้าสำหรับแนวทางมื้อนี้นี่คือรอบเช้าเลขเด่นให้หกกับห้าวิ่งลูดจ้าจับคู่หกเก้าเก้าหกหกแปดแปดหกหกสามสามหกหกสองสองหกหกสี่สี่หกสำหรับหาจ้าหาเก้าเก้าหาหาแปดแปดหาหาสามสามหาหาหกหกหาหาสี่สี่หาแล้วบายไฮเดนเก้ากับแปดจ้าเก้ากับแปดวิ่งรูดสำหรับตัวประกบคู่เก้า หกหกเก้าเก้า ห้าห้าเก้า เก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้า สองสองเก้าสำหรับแปด หกหกแปดแปด ห้าห้าแปดแปดสามสามแปดแปด สี่สี่แปดแปดเก้าเก้าแปด โตเน้นจะโตเน้น แนวทางรอบบ่ายแปดเน้นไปแปดสามแปดสี่ ห้าเก้าเก้าห้าห้าสามสามเก้าสามสามเก้า ห้าแปดแปดห้า สาม ห้าห้าสาม หกสามสามหก หกแปดกับแปดหก สำหรับตัวเน้นตามนี้แล้วจะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้แต่บ่มีตัวมักตัวชอบมันก็ สามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันจ้าว่ามีตัวมักตัวชอบหรือบ่เนาะมีตัวมักคอยตามจะบ่มีตัวมักสามารถปล่อยผ่านได้จ้าขอให้เฮงขอให้ปังโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมแนวทางใหม่ๆจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า